อุบัติเหตุที่เกิดได้ตลอดเวลาใช่ไม่ใช่ คือเงินเนี่ยเราต้องใช้จนกว่าเราจะหมดลมหายใจใช่ไม่ใช่ เราหมดลมหายใจแล้วเราต้องใช้เงินอีกค่าทำศพไง ใช่ไม่ใช่นี่ไงเขาแถมให้100,000 บาทแต่เราไม่อยากได้แต่เราอยากได้ตรงนี้มากกว่า รายได้ที่ไร้ขีดจำกัด นี่ พอได้คุ้มครองแล้วก็ได้ชุดคู่มือนักธุรกิจ ซื้อสินค้าในราคาพิเศษตลอดชีวิต ซื้อสินค้าโปรโมชั่นตลอดชีวิตเรามีโปรโมชั่นทุกเดือน แล้วก็นี่ครับโดยเข้าระบบใครเป็นสมาชิกแล้วมีรหัสแล้วเข้าระบบได้ในมือถือสามารถสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้สมัคร กรณีไปชวนคนเนาะสมัครออนไลน์ได้ แล้วก็อีกข้อหนึ่งเราได้ธุรกิจนะครับ300 บาทเราได้ธุรกิจตอนนี้เปิดไป33 สาขา เท่ากับสาขาไม่ถึง10 บาท เซเว่นสาขาละ3 ล้าน 5 ล้านนะครับเซเว่นแต่นี่300สาขาไม่ถึง10 บาท เร็วๆนี้คุณหมอบอกว่าจะเปิดที่โคราชอีก ใครมีเพื่อนที่โคราชไปสปอนเซอร์ได้เลยจะเปิดสาขาที่โคราชอีกครับ แล้วก็150 บาทไม่ต้องตกใจ ค่าต่อครับต่อ100,000เขาเรียกต่อประกันคุ้มครองนั่นเองกรณีถ้าเกิดเราอยากคุ้มครอง100,000 บาทเราก็ต่อปีละ150เท่านั้นเอง แล้วต่อไปทำอะไรครับ นี่พอเราสมัคร300เราก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วเหมือนเรามี อะไรร้านเป็นของตัวเองแล้วเราสามารถเอาสินค้าแบบสิบบริการไปขายได้ เราก็ได้กำไรขายปลีกแค่นั้นเองกำไรขายปลีกอย่างเนี้ยกล่องเนี้ย SOD กล่องเนี้ยข้างกล่อง 1,200 บาทแต่เราสมัครหุ้นส่วน300แล้วเราซื้อได้ราคาพิเศษนี่ครับ790เราก็ได้ส่วนต่างละ410 บาทขายกล่องหนึ่งก็ได้ค่าสมัครคืนละ เดือนหนึ่งเราขาย10 กล่อง 4,100 ได้คะแนนอีกครับคะแนนเราไว้ทำอะไร เดี๋ยวตามผมมาครับแล้วต่อไป นี่ครับ ธุรกิจหลักเราเนี่ยมันมีด้วยกัน2ตำแหน่ง2ตำแหน่งให้รับเงินนะครับ2ตำแหน่งให้รับเงินตำแหน่งเล็กก็เรียกว่าซุปตำแหน่งเล็กซื้ออะไรก็ได้ครับให้ได้750คะแนนเป็นตำแหน่งเล็กๆรายได้ไม่ครบครับยังไม่ครบและก็ไม่สูงสุดแต่ผมอยากให้ทุกท่านโฟกัสที่ตำแหน่ง X ครับซื้อสินค้าอะไรก็ได้ครับ อย่างเครื่องอะคาแม็กก็เครื่องเดียวเลย 4,000 คะแนน เป็นครั้งเดียวด้วยและก็คุณหมอใจดีให้สะสมได้อีก60 วันหมายความว่าท่านสมัครปุ๊บนับไป60 วัน ให้ครบ 3,000 คะแนนเป็นครั้งเดียวสะสมได้ อย่างชุดเนี้ยภูมิคุ้มกันเนี่ย800 กว่าคะแนน ท่านได้แล้วตำแหน่งซุปแต่เป็นตำแหน่งเล็กๆนะครับแต่ซื้ออะไรสะสมก็ได้ครับให้ครบ 3,000 คะแนนแค่นั้นเองครั้งเดียวครับต่อไปอย่างที่เราบอกครับถ้าเราอยากมีรายได้อันนี้เปิดอกคู่กันเลยครับถ้าเราอยากมีรายได้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเหมือนรุ่นพี่ทำข้อเดียวครับนี่ครับซื้อสินค้าอะไรก็ได้ครับ ให้ได้250 PV หรือ 1,000 บวกนิดหน่อย ทุกวันนี้เราก็ซื้ออยู่แล้วแต่เราซื้อที่อื่นแต่ตอนนี้เราเป็นหุ้นส่วนแล้วเราก็มาซื้อของเราไงเราเป็นหุ้นส่วนอยู่เราก็มาซื้อที่บริษัทเรานี่เดือนละ 1,000 บวกนิดหน่อยแล้วก็มีโอกาสรับรายได้ สินค้ามี80 กว่ารายการอะไรก็ได้ครับอะไรก็ได้ ต่อไปนี่ของเรามันเป็นธุรกิจเครือข่ายผู้บริโภคใช้ดีบอกต่อใช้ดีบอกต่อบอกต่อกันไปนี่ครับคะแนน 1,500 PV กับ 2,250 PV สองข้างนี้อยู่ตำแหน่งไหนก็ได้ครับอยู่ข้างไหนก็ได้ครับสองข้างนี้อยู่ข้างไหนก็ได้ไม่บังคับไม่บังคับแล้วคะแนนนี้มาจากไหนนี่เราไปชวนเพื่อน ถ้าเราไปชวนคนที่เรารู้จักเขาเรียกว่าลูกหรือ G1 เพื่อนเราไปซื้อของครบ 1,500 กับ 2,200 บริษัทจ่ายให้เลยครับถ้าเป็นตำแหน่งซุป 600ถ้าเป็นตำแหน่ง X 720มันจะหายไป120 บาทรอบเดียว120 10 รอบก็พันกว่า100 รอบพันรอบแล้วครับเป็นเงินเยอะไหมครับ เยอะเยอะครับ แล้วต่อไปยังไงลูกเราไปชวนเขาเรียกว่าหลาน ลูกเราไปชวนเขาเรียกว่าหลานเราอาจจะไม่รู้จักก็ได้ หลานไปชวนเขาเรียกว่าเหลน G3 เนี่ยเรียกว่าเหลนไปชวนต่อไปโดยที่เราไม่รู้จักนะครับนี่มันสุดยอดตรงนี้โดยที่เราไม่รู้จักเราอาจจะรู้จักแค่2 คนเนี่ยข้างนี้คนข้างนี้คนแต่เขาไปชวนเนี่ยเราไม่รู้จักทุกคนไปซื้อของครับทุกคนไปซื้อของ G100 G500 G1000 อะไรก็ได้ครับใครก็ได้ครับที่อยู่ใต้เราเนี่ย ที่อยู่ใต้เราเนี่ยไม่จำกัดเลยครับไม่จำกัดชั้นอยู่พม่ามาเลเซียเวียดนามได้หมด โดยที่เราไม่รู้จักทุกคนไปซื้อของ33 สาขา อะไรก็ได้ครับจากออนไลน์ก็ได้คะแนนก็มาหาเรานี่คะแนนก็หาเรานี่และเราก็คิดอย่างนี้ครับคอมพิวเตอร์มันจะจัดโดยอัตโนมัติคอมพิวเตอร์มันจะจัดโดยอัตโนมัติเลยนี่ครับเดือนหนึ่ง10 รอบ 7,200 ทำงานเดือนละพันหมื่นกว่าบาทได้มาอีก 7,200 ชีวิตเราก็เริ่มดีขึ้นละ อยู่นานๆครับคนเริ่มเยอะขึ้นเป็นธรรมดาใช่ไม่ใช่30 รอบ 20,000 กว่าบาท50 รอบ 36,000 ทำงานหมื่นกว่าบาทได้ 30,000 ทุกเดือนนะครับเราคิดว่าเรามาอยู่นานแล้วเรามีทุกเดือนเลย 30,000 กว่าเนี่ย เจ้านายพูดไม่ค่อยเข้าหูแล้วเพราะเรามี 30,000 กว่าทุกเดือนเลยใช่ไม่ใช่ เราสามารถที่จะคุณออกไปจากชีวิตฉันได้เลยใช่ไม่ใช่ เพราะเราเบื่อเหมือนกันนะทีตอบปากทีเจ้านายมาใช่ไม่ใช่ นี่ครับ100 รอบทำไปเล่นไปมีตัวอย่างเยอะแยะแล้ว100 รอบ 72,000ถ้าอยู่ในเชียงใหม่บ้านเรานี่ 70,000 กว่านี่สบายไหม สบาย อิสระได้เลยนี่ครับสิ่งที่เราต้องการถ้าได้ทุกเดือนนะ 72,000 70,000 แสนหนึ่งเนี่ยถ้าได้ทุกเดือนเนี่ยชีวิตเราก็มีอิสระแล้วเขาบอกว่าความสุขที่เราอยากได้คือ1เงิน2สุขภาพที่ดี3เวลา โดยไม่ต้องทำงานไงเวลาอิสระไงเหมือนที่เราดูช่วงแรกครับที่เป็นนกไงนะครับเราไม่ทำงานแต่เงินเข้าทุกเดือน เราไปไหนก็ได้ นี่ ชีวิตอิสระใช่นี่เดือนละ300 รอบ 200,000 กว่า เดือนละ 1,000 รอบ 720,000 บริษัทคิดว่าคุณจะมาเดือนหนึ่งกี่ร้อยกี่พันรอบไม่สำคัญ บริษัทจ่ายสูงสุด 1,600 รอบ คูณด้วย720เท่ากับ 1,152,000 บาทคะแนนที่เหลือ เก็บไว้เดือนหน้านี่มันเป็นอย่างนี้แต่เราทำอะไรครับเราซื้อของเดือนละ1,000 กว่าบาทแค่นั้นเองซื้อของเดือนละ1,000 กว่าบาทได้รับ100,000คุ้มไหมครับ คุ้มของซื้อของเดือนละ1,000 กว่าบาทได้รับ 72,000 คุ้มไหมครับ คุ้มมากและมันยังเป็นมรดกด้วยนะครับ มันเป็นมรดกด้วยกรณีที่เราเสียชีวิตนะสมมุติเรามีรายได้เดือนละ200,000 กว่า ขี้เกียจหายใจแล้วเหนื่อยตาย ผู้ที่รับผลประโยชน์ที่เราเขียนไว้ครับผู้ที่รับผลประโยชน์เห็นไหมครับขวามือผู้ที่รับผลประโยชน์คนนั้นเขาจะมาทำเขาจะมีรายได้แทนเราทันทีเพียงแต่เขาซื้อสินค้าเดือนละ1,000 กว่าบาทแค่นั้นเองมันสุดยอดไหมครับ สุดยอดชั่วโมงนี้หรือชั่วโมงไหนถ้าไปทำผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วใช่ไม่ใช่ เนี่ยผมก็ปิดร้านมาทำเนี่ยเห็นไหม เปิดร้านเสริมสวยรายได้ก็ไม่ใช่น้อยแต่ทำไมต้องมาเพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงชีวิตไง เปิดร้านเสริมสวยเราไม่เปิดที่รายได้เป็นศูนย์ใช่ไม่ใช่อาจารย์เอกนี่ร้านเสริมสวยเหมือนกัน ใช่ไหมครับใครชวนมาเนี่ยผมว่าจะไปชวนอาจารย์สักหน่อย ช้าไม่ได้นะครับช้ามีคนไปชวนแล้วเนี่ยรู้จักกันเนี่ยใครชวนมาเนี่ยสุดยอดเลยยินดีต้อนรับครับ แค่นั้นไม่พอครับ คนที่เราไปแนะนำ3ชั้น1 2 3นี่จำให้ดี ที่เราไปช่วยเขาที่เราไปสปอนเซอร์เขาอะรู้จักก็ได้ไม่รู้จักก็ได้เขามีรายได้เรามีด้วยนี่เห็นไหมครับบริษัทนี้ช่วยเหลือแบ่งปันแต่เราต้องร่วมมือกันนะไม่ใช่โทรมาประชุมแล้วไม่มานี่ไม่ได้นะ ลูกเนี่ยมีรายได้100,000เราได้20,000นะ 20% ไงหลานมีรายได้นี่ไม่รู้จักเลยนะไอ้นี่ชวนไม่รู้จักเลยมีรายได้100,000เราได้20,000เหลนเนี่ยคนนี้ไปชวนเราไม่รู้จักเลยอาจจะอยู่ต่างประเทศต่างสาขาก็ได้เขามีรายได้100,000เราได้10,000 บาทนี่ครับ3ชั้นแต่ชั้นที่เลยจากนั้นไปนะ เราได้คะแนนจากสินค้าคะแนนก็ไปตีเป็นค่ารอบแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยซื้อสินค้าเดือนละพันแค่นั้นเองแค่นั้นยังไม่พอครับอันนี้ พอบริหารองค์กรอยู่นานๆมีตัวอย่างเยอะแยะครับขึ้นตำแหน่ง diamond พอตำแหน่ง diamond ปุ๊บเอาไปเลย200,000 บาทคุณหมอเขียนเช็คให้ต่างหาก ไม่เกี่ยวกับเงินรายได้เมื่อกี้นะครับใครขึ้นตำแหน่ง diamond ก็มีรายได้เป็นล้านๆและหลายล้านแล้วด้วยมีตัวอย่างรุ่นพี่เยอะแยะ Blue Diamond ก็เขียนเช็คให้อีกครับต่างหาก300,000 Black Diamond ก็600,000ตระกูล diamond เนี่ยครับรวมๆแล้วร่วม20 ล้านนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เขียนมาโก้ๆนะครับมีตัวอย่างแล้วนี่ประเทศเพื่อนบ้านเรา เปิดที่หลังเรา1 ปีนะตอนนี้ประเทศเพื่อนบ้านเรามาถึงนี่แล้วเมียนมา เมียนมาตอนนี้อยู่ตำแหน่งนี้แล้วครับคนไทยก็อยู่นี่แล้วแต่อยู่นี่เยอะแยะเชียงใหม่ก็มี เชียงใหม่ก็มีเพราะฉะนั้น เขามาก่อนเขาทำได้เราก็ทำได้ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเราจะตามไปถ้าเราไม่เลิกทุกคนนะ เห็นไหมครับ รวมแล้วรวม20 ล้านเนี่ย แล้วก็ต่อไปนี่มีท่องเที่ยวด้วยแต่ตอนนี้ไปไม่ได้ติดโควิดแต่เขาจะเก็บคะแนนนะเก็บคะแนนไปท่องเที่ยว ตอนนี้เนี่ยตัวอย่างรุ่นพี่ก็ไปแล้ว นี่ครับตอนนี้ก็คือไปเที่ยวต่างประเทศไม่ได้คุณหมอก็ใจดีครับไหนๆไปเที่ยวต่างประเทศไม่ได้ได้เงินแล้วให้ไปเที่ยวประเทศไทยอ่ะเที่ยวประเทศไทยนี่ครับแล้วก็ ปีที่แล้วปลายปีที่แล้วเขาก็ไปเที่ยวกันทริปเขาใหญ่ทริปเขาใหญ่ คนที่ไปเที่ยวเนี่ยได้เงินหลายหมื่นนะ ไม่ใช่อยู่ๆไปเที่ยวได้นะต้องทำคุณสมบัติให้ได้ได้เงินหลายหมื่นเลยนะถึงได้ไปเที่ยวโอเคเดี๋ยวเราไปดูทริปเขาใหญ่เชิญชมครับ ขอเสียงตบมือให้ทริปเขาใหญ่เลยครับ
ไปดูได้ใช่ไหม
ครับขอเสียงตบมือทริปเขาใหญ่นะครับ เมื่อปลายปีที่แล้ว รุ่นพี่ที่นี่ก็ไปหลายท่านแต่ ตอนนี้ ก็มีคะแนนไม่ใช่เรียกว่าคำคุณสมบัติเป็นทริป ทะเล ทะเลทริปต่อไปนะเราก็ลองดูว่า เราทำแบบไหนหรือว่าปรึกษาคนที่แนะนำท่านมาเนาะทริปอะไรนะ หัวหินหัวหินเชิญชมครับเชิญชมครับ
You turned toward me and looked so weak. I've never seen you with such tired eyes. And everything we said we'd be, we just traded for a suit coat and a tie.
อยากไป ไปทำทริปนี้ก็คุ้มแล้ว
Underneath the rose of trees, I will see you where the ocean meets the sky. Under your toes, the fire grows. You are ready for a different kind of life. Silent falling, the wind is calling. You must return to the wild. Silent falling, the wind is calling. You must return to the wild.
ครับขอเสียงตบมือให้ทริปหัวหินหน่อยครับ จะมีคุณสมบัติบอกว่าทำแบบไหนถึงจะได้ไปนะครับอันนี้เขาใหญ่ไปละ ทะเลไปละทริปต่อไปอาจจะเป็นภาคเหนือก็ได้ห้วยตึงเท่าเป็นไงครับ ไม่ คุณหมอไม่จัดแน่นอนห้วยตึงเท่ามันเล็กไปซักเซนมอลไม่ซักเซนมอลต้องใหญ่ๆแดนเทวดาไหม แดนเทวดาไม่ธรรมดานะโอเค สำหรับคนที่มาใหม่หรือคนเก่าไม่ว่ากันนี่ครับเรามีระบบ เป็นไม่เป็นไม่เป็นไรหรือผ่านอะไรมาไม่ต้องกลัวเรามีระบบการเรียนรู้คือพูดง่าย คุณหมออยากให้เราสำเร็จ เลยมีระบบการสอนให้รวยสอนให้ได้เงินนะพูดง่ายอย่างที่ท่านมาเนี่ยนี่ครับ Restart ครับ Restart สอนการทำธุรกิจเราก็มีระบบต่างๆครับจนถึงงานนี่ครับอันนี้ก็เรียกงานสัปดาห์รายสัปดาห์เนาะ เรามีระบบไม่ต้องกลัวครับคนที่ทำไม่เป็นเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้เห็นว่าเขามีวิธีการทำยังไงและทำไมมาทำ Success More และผลลัพธ์ไปถึงไหนแล้ว ขอเรียนเชิญสัก3ท่านครับมาช่วยแบ่งปันหน่อยครับผมเรียนเชิญทั้ง3ท่านครับ เชิญครับเชิญครับ สวัสดีครับ สามท่านพอดีเลยท่านแรกครับเชิญครับ
สวัสดีครับผม นกเกอร์นะครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้แนะนำนะฮะน้องวานกับช่างนัทนะครับผม และโค้ชประกอบการครับโค้ชเอกนะครับผม ปัจจุบันผมประกอบ ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะอยู่
ครับ
ทำพวกเกี่ยวกับกล้องวงจรปิดร้านจานดาวเทียมพวกนี้ครับ แล้วก็ทำธุรกิจซักเคสหมดเลยครับ
อืม
ผมเป็นคนที่
ครับ
เริ่มต้นก่อนนะเริ่มผมเป็นคนที่แสวงหาอะไรใหม่ๆเรื่อยนะฮะอย่างผมทำงานเนี่ยตำแหน่งงานผมตั้งใจว่าผมทำงาน5 ปีเนี่ยผมก็ตั้งเป้าลาออกเลยนะ
อืม
ตอนที่ลาออกนี่ตำแหน่งก็เป็นรองผู้จัดการนะฮะ ถือว่าตำแหน่งที่ไม่ธรรมดานะ พอออกมาผมก็ร่วมมือกับเพื่อนเปิดบริษัทนะ เปิดบริษัท ที่จริงก็ไปได้ดีนะฮะแต่ว่าผมอยากกลับไปอยู่บ้าน
ครับ
แต่มาต่อสามต่อบริษัทที่บริษัทแบบเดิมนะฮะ
อืม
มันกรุงเทพไม่ได้ผมก็ลาออกทุกวันนี้บริษัทยังอยู่นะฮะยังเป็นตัวเลข9 หลักนะฮะ
อืม
ครับผม แล้วผมก็มาเปิดร้านจานดาวเทียมนะฮะ
ครับ
ครับผมช่างโชครู้จักนะครับ
รู้จักครับ อืม ครับ
<laughs> ร้านจานดาวเทียมเป็นร้านขายส่งนะฮะขายส่งด้วยติดตั้งด้วยฮะ
ครับ
ผมทำแล้ว ตอนบูมเนี่ยทำถึง4 สาขานะฮะแม่ขจามเชียงใหม่2แล้วก็ฝาง1นะครับ
อืม ครับ
การทำขยายสาขาเนี่ยมันได้เงินจริงนะแต่ไม่มีระบบครับการรั่วไหลอะไรก็มีนะ
อืม
ครับแต่ตอนนี้มันเป็นขาลงนะเรื่องจานดาวเทียมนะ
ครับ
จากจานดาวเทียมเนี่ยอย่างเนี้ย4 สาขาตอนนี้เหลือ2 สาขาจะเหลือ1 สาขาแล้วครับเพราะว่าตอนนี้ผมเริ่มทำตอนนี้เต็มตัวแล้วครับ
เออครับ
จากอย่างแม่ขจารเนี่ยผมก็ยุบไปเป็นร้าน ขายส่งท่อ PVC นะ
อ่า
มันเป็นธุรกิจที่ต้องใช้เงินนะครับ
ครับ
อย่างรถคันหนึ่งนะครับ ไม่ต่ำกว่า 4-5 แสนนะครับ
อืม
มันต้องลงทุนต้องใช้เงินเยอะ คือถ้าเราเป็นเงินเหลือจริงๆก็ยังดีเลยนะ
ครับ
ถ้าไปกู้มาถ้าเราปล่อยช้าเราก็ติดนะครับ ครั้งแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้สนใจเรื่องธุรกิจนี้เท่าไหร่นะช่างนักมีวันหนึ่งนะช่างมาถามว่าไม่อยากหารายได้เสริมบ้างเลยจริงๆผมก็คิดว่า อยู่อย่างผมก็อยู่ได้นะไม่ถือว่าไม่เดือดร้อนมาก
ครับ
แต่มีประเด็นหนึ่งนะผมมีลูกสาว2 คนช่างนักถามว่าเกณฑ์อย่างช่างนกอะมันไม่มีปัญหาหรอกมันอยู่ได้สบาย แต่ว่าหน้าลูกสาวช่างนกอะจะทำยังไง
อืม
มันโดนขึ้นมาครับ ผมก็เริ่มแรกก็ทำพวกอาคาเมกนะฮะไม่ได้สนใจเรื่องตรงนี้เท่าไหร่เพราะว่าผมคิดว่าตัวเองผมเองอะผมทำไม่ได้ธุรกิจ
ครับ
อย่างนี้นะ พออาคาเมกมันขายได้กำไรดีหรอก แต่ผมสุขภาพไม่ค่อยดีด้วยก็เริ่มใช้อาผลิตภัณฑ์นะฮะพอใช้แล้วมันตอบโจทย์ทุกอย่างนะทั้งตัวผมและครอบครัว
ครับ
จากนั้นก็ลุยเต็มที่ครับนะ ลุยอย่างหนัก ศึกษาเข้าระบบ ภายใน9 เดือนนะฮะตัวผมทำมาผมได้รับตำแหน่งโกนะครับ
ครับ
ครับผม
อืม
รับรายได้จากบริษัทไปแล้วแตะ300,000แล้วครับผม
นี่9 เดือนแค่นั้นเองครับเห็นไหม
ผมไม่ได้สมัครเงินนะครับผม
ครับ
ผมขอท้าเลยครับว่า ใครก็ได้ฮะเอาเงินจากผมไปเลย15,000เลยนะ15,000 บาทนะถ้าภายใน9 เดือนได้ถึง300,000แล้วผมยกให้เลยครับ
นี่
โอเคครับ
เห็นไหมสุดยอด
โอ้ยังมีอีกครับผมทำมาหลายอย่างจริงๆนะฮะ
ครับ
ผมว่าไม่มีอะไรง่ายเท่านี้แหละครับไม่มีเจ็บตัวไม่มีลงทุนเพิ่ม
ใช่ ครับ
มีแต่ได้กับได้ครับแค่คุณแค่เริ่มทำธุรกิจคุณก็ได้สุขภาพแล้วครับผม
นี
โอ่เคครับผม
สุดยอดนะครับผมขอเสียงตบมือให้ครับช่างนกครับครับน้องต่อไปเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องนิ่มลูกแม่เล็กรับต้นยางนะคะ
ครับ
ผู้เปิดโอกาสก็คือน้าฟ้าพัชรมัยนันชัยค่ะ
อืม
แล้วก็โค้ชตลอดเส้นทางนะคะ พี่เอมี่พี่วันพี่นัทค่ะ
อืม
ต้องบอกก่อนว่าเป็นคนที่หาอะไรทำเพิ่มตลอดเวลา เพราะว่าเราก็อยากมีชีวิตที่ passive ไปเนาะอย่างที่คุณโรเบิร์ตคิโยซากิเขาบอกแล้วเนาะแต่ว่าคือในหลาย
ครับ
ๆ ทางที่เราจะหาหนูก็เคยแล้วปลูกผักขายโอ้โหกว่ามันจะขึ้นก็ไม่ใช่สายปลูกผักใช่